เจออีกแล้วนะจ๊ะ นี่ป่าที่สองนะคะ อยู่ใต้หญ้านะ ป่าที่สองพี่น้องค่ะ หั่งกะเขา เขี่ยนะคะ เขี่ย เขี่ยนะคะ เขี่ย เห็นบ่ แต่ดอกงามๆ กำลังโตสวยๆ เลยเนี่ย